สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CBR650F นะครับผมคันนี้ปี 13.15 นะครับ สีแดงนะครับสติกเกอร์รอบคันนะครับท่อฟูนะครับ Daivo นะครับ slip-on เป็นไทเทปลายไทเทนะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับ สายถักนะครับผมหน้าหลัง นี่ บางคนหลังเป็นคาร์บอนนะครับ มีกันรอยถังนะครับ ชิวหน้าแต่ง ครอบโซ่ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ เกียร์แต่งนะครับ เกียร์โยง แล้วก็มีกันล้มนะครับ สายถักแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งครบนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่28,000นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ลั่นๆครับผม คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ราคา 139,000นะครับผมเอกสารครบเล่มโอนนะครับ รูปเพิ่มเติมในผมลงไว้ที่เพจเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ